ผมหงอกไม่ใช่แค่สัญญาณของความแก่เพียงอย่างเดียว งานวิจัยใหม่เผย ร่างกายอาจกำลังป้องกันมะเร็ง ผมหงอกอาจไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความชราหรือความเครียดเท่านั้นงานวิจัยล่าสุดจากมหาวิทยาลัยโตเกียวประเทศญี่ปุ่นชี้ว่าการที่ผมเปลี่ยนเป็นสีขาวอาจเป็นปฏิกิริยาป้องกันตามธรรมชาติที่ร่างกายเปิดใช้งานเพื่อยับยั้งการกลายเป็นมะเร็งทีมนักวิจัยได้ตีพิมพ์รายงานในวารสาร Nature Cell Biology โดยระบุว่าเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดสี MSCs ในรูขุมขนอาจเข้าสู่สภาวะแก่ตัวพร้อมกับการเปลี่ยนแปลง SENESCENCECOUPLED Different Tiation หลังจากที่ DNA ได้รับความเสียหายสภาวะดังกล่าวทำให้เซลล์หยุดแบ่งตัวและสูญเสียความสามารถในการผลิตเม็ดสี ทำให้ผมเปลี่ยนเป็นสีขาว แต่ในขณะเดียวกันก็ช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์นั้นกลายเป็นเซลล์มะเร็งจากข้อมูลของสถาบันวิทยาศาสตร์การแพทย์มหาวิทยาลัยโตเกียว งานวิจัยนี้ดำเนินการโดยศาสตราจารย์เอมินิชิมุระและผู้ช่วยศาสตราจารย์ยาสุอากิโมริ พวกเขาได้ทำการทดลองในสัตว์และพบว่าเมื่อเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดสีเผชิญกับความเสียหายทางพันธุกรรม จะหยุดตัวเองผ่านกลไกสัญญาณ P53 P21 กลไกปกป้องตัวเองด้วยการทำลายตัวเอง การหยุดตัวเองนี้จะนำไปสู่การเข้าสู่ระยะการแก่ตัวและการเปลี่ยนแปลงส่งผลให้สูญเสียเม็ดสีและเส้นผมเปลี่ยนเป็นสีขาวในทางกลับกันหากกลไกป้องกันนี้ถูกทำลายโดยสารก่อมะเร็งหรือรังสี UV เซลล์ที่เสียหายอาจหลีกเลี่ยงการถูกกำจัดและแบ่งตัวต่อไป ซึ่งอาจนำไปสู่การพัฒนาของมะเร็งผิวหนังชนิดเมลาโนมาที่ร้ายแรงได้ศาสตราจารย์นิชิมุระมูชี้ว่าเซลล์ต้นกำเนิดกลุ่มเดียวกันนี้จะถูกกำหนดชะตาที่แตกต่างกันตามความเครียดและสัญญาณจากสิ่งแวดล้อมกล่าวคือสูญเสียความสามารถในการงอกใหม่จนผมขาว หรือเพิ่มจำนวนอย่างควบคุมไม่ได้จนกลายเป็นเนื้องอก งานวิจัยยังเผยว่าตามปกติแล้วเซลล์ต้นกำเนิดในรูขุมขนจะเคลื่อนที่ไปมาระหว่างรูขุมขนเพื่อรักษาระดับเม็ดสี แต่หากความสามารถในการเคลื่อนที่นี้สูญเสียหรือเสียหายปรากฏการณ์ผมหงอกก็จะเกิดขึ้น ผมหงอกคือค่าตอบแทนของการรักษาสุขภาพในระยะยาวกระบวนการปกป้องตัวเองด้วยการทำลายตัวเอง นี้แม้จะทำให้ผมสูญเสียสีไปแต่ก็เป็นแนวป้องกันที่ร่างกายเปิดใช้งานเพื่อกำจัดเซลล์ที่อาจเป็นอันตราย ทีมวิจัยเน้นย้ำว่าผมหงอกไม่ได้หมายความว่าป้องกันมะเร็งได้สำเร็จ แต่เป็นการบ่งชี้ว่าร่างกายใด เปิดใช้งานกระบวนการตามธรรมชาติเพื่อกำจัดเซลล์ที่เสียหายไปแล้วหากการป้องกันนี้ล้มเหลวเซลล์ต้นกำเนิดที่เสียหายยังคงเพิ่มจำนวนต่อไป ซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของเนื้องอกได้งานวิจัยนี้เผยให้เห็นความสัมพันธ์ที่สมดุลระหว่างความชรากับมะเร็งและให้แนวทางใหม่สำหรับการพัฒนากลยุทธ์ในการป้องกันมะเร็งและชะลอวัยในอนาคต